กินน้ำชาใบเตยที่คุณเอามาไว้ไงที่ไปถ่ายรายการที่เพชรบูรณ์น่ะไม่สดไม่ชื่นมึนๆพอมานอนที่นี่เอ้าสดชื่นแฮะ
พาใบเตยไป เออ
โอ้ ย
เลี้ยงเหลี่ยมนางนี้ ตะแหวงอีกแล้ว
ตะแหวง ตะแหวงผิดอีกแล้วตะแหวง
ตะแหวงอีกแล้ว โอ้โห ปลาอะไรพี่ลิน
ปลาสลิด
โอ้โห ตัวเดียวทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ยดำเมี่ยมเลยเนาะ
สลิด สลิดตัวใหญ่อ้วน
อุ้ยอ้วนมากเลยอ่ะ
นี่
โอ้โห
โอ้โหตัวนี้
ไข่ไหมเนี่ย
เพราะว่ามันน่าจะไปออกไปค่ายแล้ว
น่าจะไข่นะหรือไข่
ค่ายไปแล้ว ค่ายไปแล้ว
ดูแล้วน่าจะไข่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมผลิตที่นี่สีดำเนาะ
ไม่มันน้ำมันนั้นไง
น้ำดำเหรอคะ
ไม่รู้ครับ
อืม แล้วแต่พี่นะ
เราจะปล่อยครับ
<laughs>
มันไม่ไม่มีครู
ไม่มีคู่โอ้
ปล่อยเลย
แล้วแต่พี่นะ
ไม่จำช้ำใจพลัน
<laughs>
คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเหมันคลอย
อ่า เอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์
แค่หน่อหมาเขาไม่ออกมาให้ใครเห็นหรอกป่ามัน
สลิดเนี่ยนะ
ใช่ครับ มันชอบอยู่ที่โลกๆมันไม่ชอบอยู่ที่โล่งๆไม่มี
อ๋อ อืม
มันชอบอยู่ที่ป่าโกกโลกๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมาก่อบอดไข่
อืม
พอเราไปทำเตียนมันมันมันก็เลยไม่รู้ไปพูดตรงนั้น
อ๋อมันไปที่อื่นเลย
มันไม่ได้ป่าที่อื่นมันก็อยู่เลยมันต้องไปอยู่ที่ไหนสักทีที่มันรกๆอ่ะเป็นเตียนอย่างงี้มันไม่มาหรอก
อืม อ๋อชอบอยู่มีกกเยอะๆอย่างเงี้ยฮะอืม
ใช่ครับ อยู่ที่
เธออยู่หนใด
อ่ากินอะไร
วันนี้กินน้ำชาครับ
อืม
อารมณ์ประมาณกินน้ำชาใบเตยที่คุณเอามาไว้ไง
อืมซื้อมาจาก
เนี่ยชาใบเตย
เป็นโรคอะไรคะ
ที่ไปถ่ายรายการที่นู่นน่ะเพชรบูรณ์น่ะ เอ๊ะทำไมมันดู ไม่สดไม่ชื่นมึนๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้
โดนฝน
เราตากฝนสองวันซ้อน
อืมสบาย
หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันก็ไม่มีไข้นะ
แต่ร่างกายมันอ่อนแอไงอ่อนเพลีย
เหมือนกับมันเหมือนจะมีไข้นะแต่มันไม่ไข้มันจะเป็นแบบ ลุมๆนิดๆแบบมึนๆอึนๆอยู่งั้นแหละ
อืม เป็นโรคอยากนอนอ่ะขี้เกียจป่ะ
เออก็งงอยู่เหมือนกันนะสองสามวัน
อ่ะอ่ะ งั้นก็ชาใบเตยไป
พอมานอนที่นี่
ดีขึ้นเลย
เอ้า
<laughs>
คือตื่นเช้าขึ้นมาเอ้าสดชื่นแฮะ
ซื้อแล้วนะที่เก็บผักอ่ะซื้อแล้วนะ
นี่ไง นี่เออนี่นี่นี่ใช่เลย
ซื้อมาสามสี่อันเลยมีตะกร้าด้วย
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเอาผักไปโรยแล้วจะไปเก็บ
นี่ ใช่เลย
ผักให้พี่เล็กเขาด้วย อันนี้ก็
อ้าวแล้วจะเอาไปไงวะเนี่ย
<laughs> เอานั่นมาโอ้ย
ฮะ โอ้โหคุณนี่
<laughs>
คุณนี่สามารถนะคุณรัชนี
เต็มมือ
เอ๊บ
โอ้โหตื่นกันหมดแล้ว
เป็นไงได้นอนไหมล่ะคุณยายทองนาค ฮะ
มดเกี่ยงเลยติดตา เกือบอดข้าวนะเนี่ยปลาเนี่ย
โอ้ย
กำพูเออ
หามเงย โอ
บังห้วีดอีกแล้วล่วง
ย อย่าเอาไปไกลไรแม่เราพ่อใหญ่
พอพอพอ
ฮะ
พอเอาไปแซงขึ้น
หามเงย
พ่อลูกคู่นี้ โอ้
โอ้ยบาดที่นี่
ย เออ
เอาหยุมใส่
เออ
บ่เสียดอก
หื
มันบ่เสีย
ตะแวงเลี่ยนอ่างหนีตะแวงเลี่ยนอ่างหนีตะแวงเลี่ยนอ่างหนี
ตะแหวงอีกแล้ว
ตะแหวง ตะแหวงผิดอีกแล้วตะแหวง
ตะแหวงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตะแหวงต้องเป็นคนเก็บนะคะ ตะแหวงเลี่ยนอ่างหนี ไม่คิดว่าลูกเทพลาดเหรอแม่
มีคิดว่ามันจิพลาดเด้
เออ โอ้
แม่นลูกเฮ็ดผิดจังไดก็พอนี่แหละเนาะแม่นบ่
<laughs> โอ้ย เอามือกอบเลยพ่อ
พ่อเป็นคนจับปากอ่างสิ
นี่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 ก็ได้พ่อ
โอ้ยมาให้ลูกเฮ็ดให้ลูกเฮ็ดเดี๋ยวหลังปวดหลังปวด
พ่อ เออเดี๋ยวเจ็บหลังมา พอแล้ว
พ่อไม่ต้องก้มแล้วอุ้ยรองเท้าสวยจังเลยพ่อรองเท้าเท่จังเลย
เดี๋ยวจัดการให้
เอารองเท้าคุณที่ซื้อมาหรือไผซื้อมาเนี่ย
พี่ตุ๊กไม่ใช่เหรอหรือรัชนี
บ่แม่น
คู่นี้เหรอพ่อ
อืม
อื
ไปหาเห็นมื้อเช้านี่ดิเดี๋ยวนี้
ม พ่อซื้อเองหรือเปล่า
บ่แม่นพ่อบ่ได้ซื้อ
หนูไม่ได้ซื้อหรอก
พ่อว่าแม่นแฟนคลับซื้อมา
เออสงสัยสงสัยสงสัย
เออหรือจะใช่ หรือจะใช่เหรอ
เป็นไปได้
แฟนคลับซื้อมาสองคู่คู่คู่เหรียญคู่หนึ่ง
อืม
มันอยู่ในคู่น่ะในถุงเดี๋ยวพลอยไปเอามาให้เบิ่ง
แล้วก็ใส่ได้พอดีเลยเนาะ โอ้ยเลื่อน
เอา
โอ้ยเลื่อน
เอา
โอ้ยเลื่อน
เอา
พ่อ
สิย่างไม่เหยียบเพียงอย่างวะที่นี่
สิไปเอารองเท้า
เอา
สิไปเอารองเท้าไป
โอ้จะเอารองเท้ามา
ย่างเหยียบเหยียบ้เกือบลื่นนะเมื่อกี้
โอ ย
มันเป็นเม็ดอะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่แหวง <laughs> เอาไปเทลงบ่อเลยก็ได้พี่ หมีมาดูลูกพี่แกดิ โอ้ย
เนี่ย
สายตา
มันเอาไปใส่ถุงอะ
เอาคือเอาไปใส่ไว้จังซาน
แต่ว่ามันเอาไปใส่ถุงถิ่มไปไปซอกเห็นแล้วก็เลย
ใครอ่ะ
มันใส่ เราก็สิบ่แม่นตาลิ้นหรือเก็บของแบบเนี้ย
<laughs>
อ๋ออันนี้เป็นหนังนะพ่ออันนี้เป็นหนัง
เอออันนี้เป็นหนังอันนี้คู่นี้ใส่อยูนแต่ว่ามันหาบ่เห็นจักเทียซั่นเด้
อ๋อมีคนเมียนให้ค่ะ
เออบัดนี้มันก็เลย ไปหาเห็นก็เลยสิเก็บมาใส่
อืม
เจ้านี่นะ
แต่คู่ที่พ่อใส่อ่ะดูมั่นคงดีนะเห็นไหมมันเป็นผ้าใบมันดูแบบไม่ลื่นอ่ะเรียบร้อย หางานทำแต่เช้าเลยพ่อลูก
หมี เออตรงนี้นะแม่เขาจะได้ดู
เอาเหรอ
นี่ไงคุณรัชนี ไอ้ไอ้ต้นอะไรอะไร
ต้นชิงเหรอ
เออนี่ไง มันก็ไม่ใช่ว่าตายนะแต่ว่า
อ๋อลูกชิง ลูกชิงยังรอดอยู่นะ
เนี่ยมันกำลังกำลัง มันกำลังตั้งหลักแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอเคงามอยู่ลูกชิงลูกชิง
นี่ กำลังตั้งหลักแล้ว
เอาไว้กินกับลาบ
ฮะ ต้นชิง
ต้นลูกชิงพ่อมันเป็นผักที่เป็นลูกเม็ดๆน่ะที่แกงใต้ก็เอาไปกินกับ
เป็น
กับข้าวอ่ะ โอ้
โอ้โหพุ่งจู๊ดใส่เลย หิวจัดอะทีเนี่ยพ่อ มีปลาสวายพ่อ ผมไม่ได้ปล่อยสวายผมปล่อยปลาบึก
มันบ่เห็น
ปล่อยบึกไว้กี่ตัว
มันบ่เห็นมา
ปล่อยบึกไปคู่หนึ่งคู่หรือสองคู่นี่แหละ
เดี๋ยวไปเก็บผักให้พี่เล็ก คุณตาแหวงอยากได้กะทิ
ผักอะไร
เอาโหระพาใส่แกงฟักทองไง นี่เรามีตะกร้าเก็บผักแล้ว ต้องบอกพ่อว่าอย่ากินเลยกะทิอ่ะ ด้วยสถานการณ์ทางสุขภาพ เอาไปใส่ละไอ้ายบ่ต้องบ่ต้องกันไก่บ่ต้อง
ต้องเสีย
เด็ดมือก็ได้
เดี๋ยวมือหัก
โหระพาต้องเอากันไกลด้วยเหรอ
โหระพาที่นี่ต้นใหญ่นะ
ป๊าด
ใหญ่อาจจะมือหักนะ
เดี๋ยววันนี้กินแกงฟักทองกัน ใส่โหระพาเยอะๆหน่อย
โอ้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยเว้ยพี่เล็ก
ต้มแล้วเหรอพี่เล็ก
แล้วได้โหระพายัง เอาเอาโหระพาแล้วอะไรต่อ
อ่า
แมงลักไม่เอาไปใช่ไหม เขาไม่ใส่มั้ง
แมงลักเขาไม่ใส่นะไม่เข้า
เดี๋ยวจะแหวงว่าอีก
เออ
ไอ้นี่ไหมยี่หร่า
<laughs>
ยี่หร่าใช้ไหม
ยี่หร่าไม่เข้า มีบะนอโหระพาบะนี่
มีแต่กะเพรากับแมงลักก็เยอะเดี๋ยว
เออเออโหระพานี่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 
ไหน
เอ้ยโมแมน
ไหน
อีตูอันนี้อีตู ใบมันเหมือนกันเลยนะ
ต้องท้ายสวนแล้วมั้งแต่แมงลักเยอะจังเลย
มาเดินถึงท้ายสวนแล้วก็ยัง ไม่เจอโหระพาสักต้น <laughs>
เอาแมงลักแทนแล้วกัน
ไม่เข้าเดี๋ยวพ่อบน
โอ้นี่มีอยู่ต้นหนึ่งโอ้โหแต่แต่แต่
โอ้ยเออวันนั้นเราก็ยังทักอยู่เนาะ ว่ามีโหระพาแต่บังเอิญว่ากล้วยมันโตขึ้นมา บังไว้หมดอ๋อ
งามเสียด้วยงามเสียด้วย
โอ้ยโอเคโอเคโอ้ยรอดละ อยู่ตรงนี้เลยนะคะอยู่ใกล้ๆกับแปลง มะระ ผักไฮผักไฮ โอ้โหแปลงผักไฮคือสุมไปดีแท้ ถนอมนิดนึงนะโหระพา <laughs> มีน้อย
เนี่ย โอ้โหต้นเดียวงามๆเลย
ต้นเดียวต้นเดียว
ต้นเดียวงามๆเลย
ส่วนพริกส่วนนี้ก็ได้กินหลายเดือนมากเลยนะ เอาเอาเอาจังไหนไอ้คือเก็บไปทั้งกัน
ตัดแต่งไปเลยมันจะโทรมแล้ว ถ้าไม่ตัดแต่งนะ
โอ้ เอาเอาไปเด็ดด้วยก็ได้งั้นน่ะเดี๋ยวไปช่วยเด็ด
อืมเนี่ยเห็นไหม
เก็บมะเขือให้หน่อย
ลูกยังเล็กอยู่นะ
อุ้ยกำลังดีถ้าแก่กว่านี้เคี้ยวบ่ไหวเด้อ
แมนบอ
เออนี่แหละ
เขากินอย่างนี้เหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่มะเขือคืนมะเขือคืนนี่ลูกอย่างนี้
ใต้ต้นมะเขือคืน
ใช่อุ้ยกำลังดีเลยเพราะถ้าแก่เดี๋ยวเคี้ยวไม่ไหวงามบ่ค่ะลูกเท่ากันเดะเลยกำลังรุ่นเดียวกัน ต่อแล้วกัน
มีทุกอย่าง ให้เลือกสรร
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ เข้มข้น
เมื่อไป อีสานไปร่วมงานในบุญผ้าป่ามหากุศล
ปรุงตามใจชอบเลยนะ
ชื่นอก
เดือดแล้ว
ชื่นใจทุกคนนั้น
พ่อเสร็จแล้วนะ กินเลยบ่
อ้าวคือฮือจังสั้นเหรอพ่อใหญ่แหวง
ว่าแม่นมาหิวบ่เนาะ
คือฮือจังสั้น
โอ้ย อ้าวแม่ครัวตื่นแล้วมือวางอันดับหนึ่ง ไปหนึ่งเมนูแล้วนะ วันนี้เรามีข้าวเหนียวอ่ะพี่เล็กเขานึ่งข้าวเหนียวไว้พี่เพชรทำแหนมสุกๆให้สัก สองก้อนนะกินจิ้มกับข้าวเหนียวเดี๋ยวให้แฟนๆได้เห็นนะคะว่าแหนม แม่ทองนาคเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ได้นะคะมันสุกง่าย ไฟอ่อนเนาะพี่เพชร
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆเลยนะคะเพราะว่าจะได้สุกไปถึงข้างในแหนม อ่าเนาะ
ๆในหมู
อย่างละสองก้อนใบตองบางๆอย่างนี้เลยนะคะ เอาออกมาจากพลาสติกด้วยเด้อ
อืมกำลังหอมเลยเนี่ย
อ่าจีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อสุขภาพ แหนมหมูเนี่ยก็จะมีแพ็คละเจ็ดก้อนนะคะแบบนี้ถ้าเป็นแหนมเนื้อ จะแพ็คละห้าก้อนอันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้จะเห็นไหมคะว่า มันก็ ชะลอความเปรี้ยวได้ บีบให้เขาแบน ให้จะสุกง่ายขึ้นอย่างเงี้ยอืม ว้าว โอ้โหย ได้แล้ว คุณกำภูมันน่ากินมากๆเลยอ่ะ
อืม
มันต้องมีข้าวเหนียวนะ
อืม
โอ้ยหอมหอมหอมหิว
โอเช่โอเช่ หอมห่วยห่วย
กินเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหไม่รอกันเลย
ไม่รอผู้ใดวันนี้หิวข้าว
มาละ มาละข้าวเหนียวมาละข้าวเหนียวมาละ พ่อแม่ก็ไม่รอ
โอ้ยไม่รอ ขอบคุณครับแม่ครัว อุ้ย
<laughs> เป็นไรไล่มนต์เหรอ
ข้าวเหนียว ถ้าทางข้าวเหนียวจะฮ้อนเด่น
อ่ะคุยให้มันเขาเรียกอะไรนะไอไอใช่ไหม
ใช่
ให้ไอมัน
นี่ไง
หายร้อน จริงๆคนดั้งเดิมเขาจะต้อง ทรายเข่า you know สายข้าว
ใส่ข้าวในบ่มเด้เขาใช้บ่ม
ก็คือให้ไอความร้อนมันออกให้หมดก่อนโอ้โหดูดิควันกรุ่นกรุ่นเลยอ่ะ
มาเดมากินด้วยกัน
กินดิวันนี้กินค่ะจะกินแหนมค่ะ โอ้โห
เพื่อให้มัน บรรเทาร้อนคลายร้อนหน่อย
สวยงาม อืม
โอ้แหนม โอ้ยยังร้อนอยู่เลยครับพี่น้อง อือหือ อือหือ
หือนี่คืออะไร
เฮ้ยข้าวฮ้อนข้าวฮ้อน
หือนี่คือร้อน
นี่
เออกินสุกๆอย่างนี้แหละ
อืมอืมกำลังอร่อย
อืม
ก็แล้วแต่มักเลยท่านผู้ชมครับ
ใช่แต่อร่อยนะเราว่าจี่กระทะเนี่ยดีที่สุดละ
ก็ เอาไปจี่กระทะ เอาไปย่างไฟ
อืม
แล้วก็เอาไป นึ่ง
เอาไปลวกน้ำร้อน
นึ่งในซึ้งลวกน้ำร้อน
อืม
เข้าไมโครเวฟ
รสชาติไม่เปลี่ยนนะ
เข้าหม้ออบลมร้อน ได้หมดนะ
อืม
มันมีวิธีเอาไปทำกินเยอะแยะทำหลนทำเหลินเนี่ย
นี่
ก็ได้
กินเป็นคำๆอย่างนี้นะเข้ากับข้าวเหนียว
คุณต้องลูกโดด
อืมใจเย็นๆค่ะ
แซ่บหลาย อือหือ
อร่อย
เข้ากันจริงนะ
อร่อยจริง
นี่
ก้อนหนึ่งข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
อ่ะยกให้คุณ
เป็นจุดเด่นซุมเฮา
อืม
แม่นโศกแม่นเหงา
จัดไป
เปิดไว้ก่อนได้ไหม
เฮายัง
มันจะเย็นนะตักออกมาดีกว่า
เหรอ ให้มันเย็น
อันนี้ก็ พริกกะปิแห้งครับ อือ พริกกะปิแห้งจ้า ขาดไม่ได้ละครับ จริงๆเอามา บ้ายเข่ากินจังซี่ก็ได้ครับบ้าย หรือว่าคลุกนั่นเองนะฮะอย่างนี้ก็ได้นะ มีผักสดอะไรก็ กินไป
มะเขือไง กินมะเขือขื่นเป็นบ่
คุณเอามะเขือขื่นมาให้กินเหรอ
<laughs> ชีวิตจะได้
ชีวิตมันจะขื่นไหมเนี่ย
ไม่ขมขื่น ชีวิตสิได้บ่ขมขื่น
ได้นะ เอ้ยอร่อยจริงนะ อือหือ นี่ พริกกะปิแห้ง อือหือมะเขืออือหือ
เหนียวเหรอ
อืม มะเขือขื่นเป็นงี้เองเนาะ
<laughs> ใช่ก็ถึงไม่เก็บไอ้แก่มาก
ส่วนใหญ่เขาจะไปดองกินไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ได้ ไปแกงป่า
อืม เปลือกเขาจะเหนียวเหนียว โอ้แต่เจอกับ พริกกะปิแห้งแล้วอร่อยจัง เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้งหอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สาวสิยกให้